สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีนะคะ วันนี้พามาดูน้องมารวยค่ะ น้องมารวย น้องมารวยจะกินข้าว มื้อนี้ เป็นมื้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ เพราะว่าน้องจะต้องอดอาหารสิบชั่วโมงค่ะ อดอาหารสิบชั่วโมงก่อนไปทำหมันนะคะ ไม่งั้นทำหมันไม่ได้นะคะ ก่อนทำหมันก็ต้องอดอาหารนะลูกนะ กินอิ่มแล้วเออ กินครั้งสุดท้ายแล้วมารวย มากินให้เยอะๆ หลังเที่ยงคืนก็กินไม่ได้แล้วนะ ไปเร็ว อิ่มแล้วเหรอ สาว มิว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 ไปเร็ว <laughs> พรุ่งนี้จะพาไปทำหมันนะคะ เริ่ม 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 เริ่มติดสันแล้ว เดี๋ยวจะท้องยายก็ไม่มีตังค์เลี้ยงเลย นี่ค่ะ กินเร็ว ไม่กินแล้วนะคะ ไม่กินก็คืออดไปเลยนะคะ อดไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ พรุ่งนี้ป้อนัดหมอไว้แล้ว สิบโมงเช้านะคะ น้องมารวยก็ได้ทำวัคซีนไปแล้วกับหมอคนนี้ แล้วก็นี่ค่ะ
เอามาแล้ว
ทำวัคซีนแล้วก็ อ่า นี่ค่ะ น้องมารวยก็ได้ทำวัคซีนไปแล้วก็ฉีดเข็มกระตุ้นไปแล้วนะคะ ของน้องทำครบทุกอย่างคือสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรง แต่ว่า จะต้อง
ได้ดำน้ำนะได้ดำน้ำ
อดอาหารก่อนทำหมันนะคะ
ได้ดำน้ำนะ
พรุ่งนี้จะต้องทำหมันประมาณสิบโมง สิบโมงนับไปจากนี้ไปถึงเที่ยงคืน คือน้องหลังเที่ยงคืนแล้วคือน้องกินข้าวไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้คือทองทองนะคะ ทองทองก็ท้องใหญ่มากแล้วค่ะ ใกล้จะคลอดแล้ว
น้ำหน้าน่ะลอยเป็นนางอึ้งอย่างลอย
รู้เรื่องว่าย่าอีพาไปทำหมันดึงนาบึงเลยลูก ไอตัวนี้ก็รอให้คลอดลูกก่อนนะคะ ครบหนึ่งเดือนคลอดลูกหนึ่งเดือนก็จะพาไปทำหมันนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะ ว่าพรุ่งนี้น้องมารวยก็จะไปทำหมันแล้วนะคะ
นางลืมโลเลย
นี่คือน้องมารวยค่ะ มารวย มารวย มารวยฉีดวัคซีนครบทุกเข็มแล้ว นี่ค่ะ มารวยนี่ก็คืออดีตแมวจรนะคะ ไม่รู้แมวใครนะคะ เอามาทิ้งไว้ มันมากับแม่มัน แม่พามานะคะ แม่เขา ตอนนี้แม่เขาก็ไม่รู้ไปไหนนะ ไม่เห็นแล้วนะ แมวจรแถวๆเนี้ยค่ะ เขามาขอข้าวกินก็ให้กินนะ ไปเลยไปโชว์กล้องหน่อยมารวย ต้องไปกินกับสาวหนู สาวมันกินข้าวคนเดียวเนี่ย น้องไปกินข้าวนี่ กินมากเลย เอ้า <laughs> ตบเลยพี่ มารวย มาตบเพื่อนแล้วไปนู่นแล้วค่ะ ใจร้ายมารวย อันนี้สาวนะคะ ท้องใกล้คลอดแล้วไม่รู้จะคลอดวันไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้พามารวยไปทำหมันแล้วทำหมันเสร็จเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าน้องเป็นอาการยังไงนะคะ ก็มาบอกมาเล่าให้ฟังค่ะว่าการที่เราจะพาสัตว์ไปทำหมันนะคะ สุขภาพสัตว์สำคัญนะคะ สุขภาพแมวสำคัญ เพราะว่าถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงคุณหมอก็ทำหมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำหมันน้องต้องดมยาสลบนะคะ น้องต้องดมยาสลบแล้วก็ต้องอดอาหารนะคะ ต้องอดอาหาร ถ้าไม่อดอาหารน้องก็จะดมยาสลบไม่ได้หรืออะไรดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ ทุกคน เพราะว่าโทรไปนัดคุณหมอวันนี้ก็คุณหมอให้อดอาหารนะคะ แต่แมวตัวก่อนๆที่เราเคยเลี้ยงก็พาไปทำหมันก็ต้องอดอาหารนะคะ นะ อดอาหารก่อน แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ ก่อนทำหมัน แล้วก็ สุขภาพต้องแข็งแรงน้องต้องฉีดวัคซีนครบนะคะ อายุแมวตัวผู้ที่ทำหมันได้ก็คือหกเดือนนะคะ หกถึงแปด เดือนนะคะ มารวยนี่ก็น่าจะ หกเจ็ด เดือนแล้วล่ะค่ะ ก็แผลก็หายดีแล้วนะคะ แผลที่ขาน้องก็หายดีแล้ว ก็เนี่ยค่ะว่าจะพาไปทำหมันพรุ่งนี้นะคะ ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องทำหมันเสร็จอาการเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กินข้าวเก่งอะนะ ท้องใหญ่แล้ว